มาดูตลาดค้าชุมชนอำเภอเวียงมอก ตลาดตำบลเวียงมอกอ่ะขออภัยเด้อ อยู่ที่ ลำปางอำเภอเถินจังหวัดลำปางคนขายปลาหลายๆพี่น้อง เสน่ห์ของตลาดตัวนี้ก็คือนี้นี่แหละครับปลาแห้งปลาลมควันนี่ปลาลมควันเนาะ กระมอง อ๋อ ทำอะไรปลาเนี่ย Normalement les gens locaux ils mélangent avec la sauce de piment, mélanger avec les épices, les piments. Oui, il est bon hein, il est bon.
Ça coûte combien ça?
ถุงเท่าไหร่ปลาป่นเนี่ย50 บาทจ้ะ50 บาท Normalement chez vous, on mange aussi la sauce de piment. On peut mélanger avec ça. อันนี้เป็นปลาที่อบ
ปลาสร้อยอันนั้นนะสด
ปลาแบบนี้ปลาแบบนี้ใช่ไหมCe poisson, voilà. La poutre de ce poisson est là.
เจ้าหายไป ใส่แต่โดนแท้
C'est déjà cuit. ฮะ
หายไปโดนเติบ
หายไปโดนเติบ
โดนเติบเลยละ
<laughs> หายไปโดนเติบ
ฮะได้จักปีบ่ได้มาเนี่ย
บ่ได้บ่โดนตั้งแต่เพิ่นอาหารร้านอาหารเพิ่นบ่เฮ็ดให้กินเพิ่นก็เลยบ่ได้มาซื้อ บ่ได้มาซื้อเลย
บ่เห็น
เออ
บ่เห็นมาโดนแล้วน่ะ
เออๆ
Ça coûte combien ça?
50เหมือนกัน
50 baht aussi.
Pareil. Y a pareil, pareil, monsieur. Tenu pareil?
C'est pareil, c'est pareil.
อ้วนน่ะไปเก็บเอาเต้าหู้เลยป้า เอาปลากดข้างไปต้มบ่
มันบ่ได้ เสียดายนี่ปลากดคังใช่ไหม
จ้ะปลากดคังคอยหั่นไว้มื้อเช้า
แต่เพิ่ นย้ายร้านอาหารเพิ่นก็เลยบ่ได้เพิ่นบ่เฮ็ดให้อันใหม่ร้านใหม่เปลี่ยนร้านใหม่เพิ่นร้านเก่าเพิ่น
เปลี่ยนร้านใหม่น่ะ เจ้าไปทางใดเดี๋ยวนี้ไปทางอีสาน
ไปคือเก่าเส้นคือเก่านี่แหละไปลำปางเชียงรายคือเก่า
คือเก่าแต่หายไปแต่โดนแล้วข่อยว่าเจ้าบ่มาอีก
อืมก็คิดฮอดอยู่คิดฮอด
โอ้แต่หลายปีตั้งแต่โควิดพุ่นเด้น่ะ
โควิด ปิดตั้งแต่ก่อน
มาอยู่แต่บ่ได้แวะ
แวะบ่ได้แวะเลย บ่ได้แวะ แต่เบิ่งพาแขกเบิ่งมาเบิ่งวิถีชีวิตจ้ะ
นักท่องเที่ยวนะก็ว่าบ่ได้
อะฮะ อะฮะ
ปล่อยปลามา
ไปปล่อยปลาไปต่อเด้อ
พ่อกันโดนตื่นแล้วเนี่ย
ไม่ได้เจอกันนาน
โอ้โห
<laughs> ไม่ได้พ้อกันโดนเติบเลย
ไม่ได้พ่อกันโดนเติบเลยเราอะ หลายปีแล้วนะเนี่ย
เออหลายปีก็ร้านอาหารเขาปิดอะเราไม่ได้กินร้านเก่าเขาอะเขาก็เลยทำให้กิน
แต่ก็ยังจำกันได้อยู่น่ะ
จำได้อยู่
หลายปีอะ
คนบ้านเฮาจำกันได้อยู่แล้ว <laughs> ไปก็เด้อ
จ้าโชคดีเด้อ